ทุกคนวันนี้วันสบายจะมาแกงป่าหมูนะคะ ก็มีมะเขือแล้วก็มีถั่วฝักยาว มีหมูสับ กระชายนะคะพริกแกงเผ็ด เติมเครื่องปรุงอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีใบกะเพรา ก็จะมีน้ำปลาร้านะคะแล้ว ตั้งหม้อเตรียมแกงนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะทุกคน ใส่กระชายลงไปค่ะ ของวันสบายจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะทุกคน คนนิดหน่อยค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ คนให้ทั่วถึงค่ะทุกคน เติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคน แกงป่าวันสบาย รอให้ผัก เปื่อยค่ะทุกคน หอมหอม จะใส่กะเพราด้วยค่ะ ใส่กะเพราลงไปค่ะทุกคน แกงป่าหมูวันสบาย ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน น่าอร่อยไหมคะ แกงป่าหมูสับ ใส่มะเขือเปราะ ง่ายๆแบบวันสบายค่ะทุกคน ไม่ยากแต่อร่อย ไม่ต้องใส่น้ำมันค่ะ สูตรนี้วันสบายชอบค่ะทุกคน น่าอร่อยไหมคะ หอมหอม ทุกคนมาตักแกงป่าหมู หอมหอมค่ะทุกคนแกงป่าหมูแบบวันสบายก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน น่าทานไหมคะ ไม่ใส่น้ำมัน อร่อยอร่อยค่ะทุกคน มาเด้อแซ่บๆค่ะ